เดี๋ยวนะครับคิดเนื้อก่อนครับ แบบ
อยู่สูงโพดเนี่ย
ลองลองลองได้อยู่ครับแต่จำจำเนื้อตอนนี้บ่ได้
เออ
ขอบคุณครับ แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่งอ้ายเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง หลับตาฝันอ้ายจั่งได้กอด ยามคิดฮอดได้แต่ลอยมอง ไร้วาสนาได้เป็นเจ้าของดาวนั้น ถึงผูกคอตาย ใต้ต้นบักเขือคืน สิบ่อาจฝืนชะตาที่ฟ้าแบ่งกัน เขาอาจเกิดมาเพื่อเขาคนอื่นอ้ายได้แต่ยืนแงนมองเท่านั้น ดาวก็ยังเป็นดาวทุกวัน บ่แม่นของเฮา
ผู้ชมรอการฟีเจอริ่งระหว่างหนุ่มยูริกับไหมไทยหัวใจศิลป์มันแน่ๆ มันคัก มันแน่ มันอีหลีหรอกะดอกะเดียค่ะ